สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำเราก็จะเอามาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับบัตรคนจนนั่นเองจะมีการคำนวณรายได้เป็นครอบครัวครั้งใหม่จะลงทะเบียนครั้งใหม่ว่าจะคำนวณอย่างไรและจะถึงรู้ได้อย่างไรว่าเราจะได้สิทธิ์ไหมคือว่าเดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดต่างๆกันเลยนะครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเงื่อนไขหลักเกณฑ์รอบใหม่มีอะไรบ้างคิดคำนวณรายได้ครอบครัวอย่างไรถึงรู้ว่าเราได้สิทธิ์จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า และเห็นชอบร่างประกาศเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลการดำเนินงานความคุ้มค่าในการจัดประชารัฐสวัสดิการเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้ผู้มีรายได้น้อยโดยคาดว่าจะมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนในรอบนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ด ล้านคนนั่นเองซึ่งเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนในช่วงไตรมาสที่สามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าน่าจะเป็นประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน หกห้า นั่นเองครับทั้งนี้หลักเกณฑ์และเงื่อนไขของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี หกห้า จะแตกต่างไปจากปี ห้าแปด เพราะว่ามีการเพิ่มเกณฑ์รายได้ครัวเรือนการถือครองทรัพย์สินต่างๆเข้ามาเป็นตัวคัดกรองด้วยผู้ที่เคยลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี ห้าแปด และเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันอยู่แล้วจะต้องลงทะเบียนใหม่ในปี หกห้า เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์คัดกรองผู้มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจึงต้องทบทวนคุณสมบัติใหม่นั่นเอง สำหรับคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ก็คือ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สาม ไม่เป็นบุคคลดังต่อไปนี้ก็คือเป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวชผู้ต้องขังผู้ถูกกักกันผู้ถูกต้องขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ที่ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการข้าราชการการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็สมาชิกวุฒิสภา สี่ก็คือรายได้ของผู้ที่ลงทะเบียนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีในช่วงระยะเวลา ใดเวลาหนึ่งและหากกรณีมีครอบครัวรายได้เฉลี่ยของครอบครัวผู้ลงทะเบียนไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งการคำนวณรายได้เฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนคำนวณได้จากการรวมรายได้ของผู้ลงทะเบียนและก็สมาชิกในครอบครัวและลงทะเบียนหารด้วยจำนวนบุคคลทั้งหมดในครอบครัวนั่นเอง ห้า ก็คือทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากฉลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐของผู้ลงทะเบียนต้องมีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนณเวลาใดเวลาหนึ่งและหากกรณีมีครอบครัวทรัพย์สินของเงินเฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนมีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนณเวลาใดเวลาหนึ่งการคำนวณทรัพย์สินทางการเงินเฉลี่ยของครอบครัวของผู้ลงทะเบียนคำนวณได้จากรวมมูลค่าทรัพย์สินทางการเงินของผู้ลงทะเบียนและสมาชิกครอบครัวของผู้ลงทะเบียนหารด้วยจำนวนบุคคลทั้งหมดในครอบครัวนั่นเองหกก็คือผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีบัตรเครดิตณเวลาใดเวลาหนึ่งนั่นเอง เจ็ด ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีวงเงินกู้หรือมีเงินวงกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์ดังนี้คือวงเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยก็คือไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทวงเงินกู้สำหรับยานพาหนะก็ไม่เกินหนึ่งล้านบาท แปด ก็คืออสังหาริมทรัพย์ต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือมีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ก็คือ กรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวที่อยู่อาศัยเป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดินกรณีอยู่อาศัยอย่างเดียวบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวต้องมีพื้นที่ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวานะครับห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรกรณีเป็นผู้ที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกินสิบไร่หรือในกรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อที่อื่นเพื่อการอื่นไม่ใช่เพื่อเกษตรกรต้องมีพื้นที่ไม่เกินหนึ่งนั่นเองครับสองก็คือที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยในกรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช้เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกินหนึ่งไร่ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกินสิบไร่นะครับ กรณีผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวก็คือหนึ่งที่อยู่อาศัยที่เป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างบ้านพร้อมที่ดินกรณีอยู่อาศัยอย่างเดียวหากผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของที่ดินมีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวแยกจากกันไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของร่วมหรือไม่ก็ตามส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของลงทะเบียนและคู่สมรสแต่ละคนต้องมีพื้นที่ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวานั่นเองหากผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของที่ดินมีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวและตึกแถวรวมกันไม่ว่าจะมีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของร่วมหรือไม่ก็ตาม ส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในที่ดินของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสร่วมกันต้องมีพื้นที่ก็ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาเช่นเดียวกันหากผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของห้องชุดแยกจากกันไม่ว่ามีคนอื่นเป็นเจ้าของร่วมหรือไม่ก็ตามส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ในห้องชุดของผู้ลงทะเบียนคู่สมรสแต่ละคนต้องมีพื้นที่ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรนั่นเองหากผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสเป็นเจ้าของห้องชุดรวมกันไม่ว่าบุคคลอื่นเป็นเจ้าของร่วมด้วยหรือไม่ก็ตามส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ของห้องชุดของผู้ลงทะเบียนและคู่สมรสรวมกันต้องมีพื้นที่ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรเช่นเดียวกันกรณีที่อยู่อาศัยรวมใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกินยี่สิบไร่ในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกินสองไร่ สองก็คือที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยกรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกินสองไร่กรณีใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกินยี่สิบไร่นั่นเองตัวอย่างการคำนวณรายได้การเฉลี่ยที่ครอบครัวก็คือตัวอย่างก็คือที่หนึ่งในบ้านมีสมาชิกสามคนโดยมีรายได้ดังนี้คนที่หนึ่งมีรายได้ เจ็ดหมื่น บาทคนที่สองมีรายได้ แปดหมื่น บาทคนที่สามตกงานไม่มีรายได้รวมรายได้ครัวเรือนก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหารสามคนเท่ากับ ห้าหมื่น บาทถ้าคนในบ้านมีทรัพย์สินทางการเงินไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดมีอสังหาริมทรัพย์ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดไม่มีวงกู้วงเงินกู้เกินกำหนดไม่มีบัตรเครดิตจะสามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทั้งสามคนตัวอย่างที่สองบ้านที่มีสมาชิกสามคนพ่อแม่ไม่มีไม่ได้ทำงานไม่มีรายได้ส่วนลูกหนึ่งคนมีรายได้ สามแสนหกหมื่น บาทต่อปีทำให้รายได้ในครัวเรือนเฉลี่ยที่ สามแสนหกหมื่น ถึงสามถึงหนึ่งล้านถึงคูณสามก็คือเท่ากับหนึ่งล้านสองแสนบาทดังนั้นบ้านนี้จะไม่มีใครได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแม้ว่าพ่อแม่ไม่มีรายได้แต่ว่ารายได้เฉลี่ยของครอบครัวเกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนนั่นเองครับนี่ก็คือเรื่องราวการคำนวณทั้งหมดบางท่านอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่ามีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากไปสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งนี้นะครับใครไม่เข้าใจยังไงก็เดี๋ยวก็คอยติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีประกาศลงทะเบียนวันไหนอย่างไรเดี๋ยวเราก็มาเอามาบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รอรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองครับสุดท้ายนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ